ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF PODCAST รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
คุณเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมครับ ว่าสุขภาพทางการเงิน คือเครื่องสะท้อนโดยตรงถึงความรักและความห่วงใยที่คุณมีต่อตัวเอง แน่นอนว่าการดูแลสุขภาพการเงินของตัวเองให้ดี นอกจากจะเป็นการแสดงความรักที่ดีที่สุดรูปแบบหนึ่งที่คุณมีต่อตัวเองแล้ว สิ่งนี้ยังเป็นพลังส่งต่อไปถึงคนที่คุณรักได้อีกด้วย ซึ่งรายการ Money Buddy EP นี้ ขอมาชวนคุณบอกรักตัวเองไปกับการดูแลสุขภาพทางการเงิน ด้วย 4 ทิปส์ทางการเงินดีๆ ที่อยากบอกต่อคุณผู้ฟังกันครับ 1. ประกาศเจตนารมณ์ในการดูแลสุขภาพการเงินของคุณ โดยพูดกับตัวเองซ้ำๆว่า คุณกำลังเตรียมแผนสำหรับอนาคตทางการเงินที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แน่นอนว่าการดูแลสุขภาพการเงินของตัวเอง คือหนึ่งในรากฐานสำคัญของชีวิตที่จะทำให้คุณสามารถดูแลตัวเองในด้านอื่นๆ ได้เป็นอย่างดีตามไปด้วย ซึ่งการเตือนใจตัวเองบ่อยๆ ด้วยความมุ่งมั่นและจริงจัง จะปลูกฝังการรับรู้ของคุณ และทำให้คุณทำสิ่งนั้นอย่างมีสติ ภาพอนาคตการเงินที่สดใสจะปรากฏชัดเจนเพื่อดึงดูดให้คุณเดินไปให้ถึงเป้าหมายนั่นเอง 2. ความสำเร็จทางการเงินเริ่มต้นด้วยการลดค่าใช้จ่าย ก้าวแรกสู่ความสำเร็จทางการเงินคือการลดหนี้ เริ่มได้ง่ายๆจากการลดค่าใช้จ่ายจากแพลตฟอร์มที่ทำให้คุณเป็นหนี้ง่ายที่สุด และนั่นก็คือการจ่ายผ่านบัตรเครดิตที่แสนจะเพลิดเพลิน ลองปรับลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงจากการใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิต และไม่ต้องกังวลกับภาระค่าธรรมเนียมที่จะเกิดขึ้นจากการใช้จ่ายที่ไม่ถึงยอดขั้นต่ำที่บัตรเครดิตกำหนดไว้ครับ เพราะมีวิธีที่แสนง่ายและสุด smart ที่จะทำให้คุณไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเลยครับ เพียงคุณรวบรวมค่าใช้จ่ายจำเป็นที่มีอยู่ทั้งหมด เช่นค่าเช่า ค่าประกัน ค่ามือถือ ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วเปลี่ยนจากการชำระด้วยการโอน ไปเป็นการชำระด้วยบัตรเครดิตแทน วิธีนี้นอกจากจะทำให้คุณไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตแล้ว ยังทำให้คุณได้สะสมคะแนนจากการใช้จ่ายเพื่อแลกเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้อีกด้วยครับ 3. วางแผนการใช้เงินกำหนดงบประมาณทำบัญชีรายรับรายจ่าย มาเริ่มมองหาหนทางที่จะทำให้คุณใช้จ่ายอย่าง smart ที่สุด และลงมือปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง อาจเริ่มต้นด้วยการตั้งงบประมาณในการใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็นครับ และมองหาค่าใช้จ่ายที่คุณสามารถปรับลดลงได้ เช่นลดจำนวนมื้ออาหารนอกบ้าน หรือเลือกใช้เวลาร่วมกับครอบครัวหรือคนรัก ด้วยกิจกรรมที่สามารถทำได้ที่บ้านแทนการไปเที่ยวทุกวันหยุดยาว นอกจากนี้อีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้คุณอุดรอยรั่วการเงินในกระเป๋าได้นั่นก็คือ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการสร้างวินัยการเงินให้ตัวคุณเอง ซึ่งปัจจุบันสมาชิกกบขสามารถใช้โปรแกรมบันทึกรายรับรายจ่ายได้ที่ My GPF Application โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอีกด้วยครับ 4. ยังคงหาเวลาให้รางวัลตัวเอง Happy Today ยังคงเป็นวลีที่ดีต่อใจสำหรับใครหลายๆคนครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะดูแลสุขภาพการเงินของตัวเองให้ดี แต่อย่าลืมครับว่าความสุขระหว่างทางก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะสิ่งนี้จะทำให้คุณไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปและเกิดเผลอท้อใจไปเสียก่อน อย่าลืมมอบความสุขให้กับตัวเองบ้างครับ และความสุขนั้นก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสิ่งที่มีราคาแพงเสมอไป อาจจะมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของคุณ เช่นการซื้อเครื่องดื่มแก้วโปรดสัปดาห์ละครั้ง หรือการซื้อของขวัญชิ้นใหญ่เป็นครั้งคราวก็ไม่แย่จนเกินไป ตราบใดที่คุณมีจุดยืนชัดเจน และมีแผนการเงินเตรียมพร้อมรองรับไว้อยู่แล้วครับ และนี่คือ 4 ทิปทางการเงินที่แสดงว่าคุณรักตัวเอง เชื่อว่าเป็นวิธีที่ไม่ยากเกินไปที่จะลงมือทำครับ ขอแค่ทำในทุกๆวันอย่างมุ่งมั่น เท่านี้คุณก็จะเป็นเจ้าของสุขภาพการเงินที่ดีได้ไม่ยาก และสามารถบอกรักตัวเองได้ในทุกๆวันสำหรับใครดูแลสุขภาพการเงินของคุณเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วแหละครับ เพราะสุดท้ายนี้จะมีอะไรที่ดีไปกว่าความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งต่อความเป็นอยู่ที่ดี และความมั่งคั่งในอนาคตของตัวคุณเองแหละครับ จริงไหมล่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ และพบกันใน EP หน้า สวัสดีครับ